สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมแบ็กกี้คองศรีรายงานตัวนะครับ พบกันเป็นประจำเช่นเคย กับรายการฟุตบอลตลอนทัวร์ทางช่องสื่อมวลชนออนไลน์ เอส ดี นะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่สนาม Airport Stadium นะครับของเสี่ยอาร์ตนะครับภัทรวุฒิยิ่งเจริญนะครับ วันนี้ก็ได้จัดกิจกรรมฟุตบอลนะครับ โดยคุณอุเทนการช่างนะครับ วันนี้ได้จัดทีมมาร่วมทำบุญกันครับ ที่ เป็นพระป่านะฮะไปทอดถวายณวัดโพนสว่าง บ้านหนองบึงตำบล ยอดชายอำเภอวังยาง จังหวัดนครพนมนะครับ ก็ทีมเพื่อนนครพนม เอฟ ซี ก็เป็นเจ้าภาพใหญ่นะครับ วันนี้ก็มี มาอีกหลายหลายทีมนะครับ ส่วนจะมีทีมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันครับ ว่าจะมีทีมไหนมาร่วมงานมาร่วมบุญนะครับ แล้วก็จะสนุกสนานกันแค่ไหนนะครับ พบกันในสนามได้เลยครับผม